โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้มาอยู่กับเกม Soul Land Reload ใน EP ที่เท่าไหร่วะ13 ไม่ก็14เนี่ยประมาณนี้ก็สำหรับ EP นี้เหมือนว่าจะมีตัวละครเข้ามาใหม่ นั่นก็คือ แป๊บนึง ตัวละครที่เข้ามาใหม่ก็คือป๋อไชชีนะ จากการดูรวมๆแล้ว ใช่แน่นอนคนที่แบบ มีลักษณะที่คล้ายคือกับเทพสมุทรแล้วก็จับเหมือนกับตีศูนย์ฮะ ป๋อไชชีแน่นอน ก็ในรูปแบบ กิจกรรมของป๋อไชชีมาก็คือเอาเพชรซื้อนะใครที่ดองเพชรมาเลย <coughs> จัดหนักจัดเต็มแน่ก็คือ1ชิ้นส่วนเท่ากับ50เพชร สามารถซื้อได้ทั้งหมด50ครั้งก็เราจะได้มาทั้งหมด50ชิ้นส่วน แล้วก็จะเป็นกิจกรรมของถังเฮ้าเหมือนเดิมเอาเข้ามาอีกเป็นชิ้นส่วนของถังเฮ้า ก็แลกได้ทั้งหมด20ครั้ง1อันต่อ50เพชรเหมือนกัน ก็ สำหรับผมก็คือแบบซื้อแบบจัดหนักจัดเต็มเลยเนี่ยคือซื้อมาหมดเลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ต่ออันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่นะ ตีด่านน่าจะใช่นะน่าจะตีด่านแล้วก็จะได้รับ ชิ้นส่วนของป๋อไชชีมานะ อันนี้ ไม่มั่นใจนะว่าต้องทำยังไง หรือว่าต้องแลกเหรอ อ๋อนี่มาแลกอ๋อ ส่วนการหาน่าจะ เหมือนกันนะทุยน่าจะเหมือนกันนะ ก็คือไปตีด่านไปตีด่านแล้วก็อันนี้มาตีบาน ทุยลิ้นช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อ่ะแบบมันลิ้นพันไปหมดแล้วขนาดพูดแบบทั่วไปกับคนอื่นนะลิ้นผมยังพันเลย ก็สำหรับชิ้นส่วนเมื่อกี้นี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นการตีลีกไม่ก็ตีด่านทั่วไป เพื่อได้รับนะอันนี้ก็ไม่มั่นใจหรือว่าต้อง ไปซื้อหรืออะไรก็ เราดูก่อนเราดูก่อน ส่วน กิจกรรมอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมของชิ้นส่วนของป๋อไชชีนะถ้าครบ130ก็จะได้รับ25,000เพชรเอ้ยไม่ใช่20,000นี่2,500 2,500เพชรกับชิ้นส่วนของDouble S 50เนี่ย เฮ้ยท้อว่ะ ขนาดพูดยังติดติดขัดขัดนะลิ้นพันไปหมดละ ส่วนสายเติมก็จะมี skin ให้เติม 99 99.99อันนี้จะเป็นการเติมทั่วไปมั้ง เราเป็นสายฟรีเราไม่เติมฮะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของการ login 3 วันก็จะได้ตามนี้ แล้วก็กิจกรรม มาแค่3วันเหรอ ไม่รู้มันขึ้นมา3 day ก็ น่าจะมา3วันนะจะมาแค่3วัน แล้วก็ สลับตัวละครใหม่จะเข้ามาก็น่าจะเป็น ยังไงอะ1เดือนจะมา1ตัวแล้วมั้ง เพราะว่าเดือนก่อนก็ออกเป็นแบบถังเฮ้ามา แล้วก็ แนะนำนะ ถ้าใครที่เล่นในช่วงนี้ แล้วก็ ในช่วงกิจกรรมของป๋อไชชีในตอนนี้นะ แบบเก็บเพชรเอาไว้เลย ถ้าคุณพลาดในกิจกรรมครั้งนี้ ท้ายเดือนหรือกลางเดือนมันจะมาอีกครั้ง แบบจะมาแน่นอนสำหรับสายฟรีอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงกิจกรรมอะไรจะเข้ามาเรื่อยๆ แล้วจะให้เราซื้อ ชิ้นส่วน อย่างเช่น ถังเฮ้าอย่างนี้อาอินถังเฮ้าแล้วก็อาอินในตอน ใน2 เดือน2 เดือนหรือ3 เดือนที่แล้วนี่แหละ ผมเล่นมา ก็คือทันในกิจกรรมของอาอิน ผมทันในกิจกรรมอาอิน แล้วก็ได้มาแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะมาเล่นได้นะ เพราะว่าสำหรับสายฟรีมันจะให้มา ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะแต่รับรองได้แน่นอนได้แน่นอน นะอย่างเช่นถังเฮากับอาอินอ่ะ กิจกรรมต่างๆมามันก็จะมีแบบกล่อง Double S ให้เราได้เลือก อย่างเช่นอาอินนี่ ผ่านมาประมาณ1เดือนหรือ2เดือนเนี่ย ก็จะแบบ กล่อง Double S โดยรวมแบบรวม Double S ทั้งหมดก็จะมีอาอินอยู่ในนั้น ส่วนถังเฮาก็ยังไม่มี แต่ในต้นเดือนนี้อ่ะ ถังเฮาอ่ะน่ามีแน่นอน น่าจะมีแน่นอน ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไร ยังไงก็กิจกรรมก็น่าจะมาอยู่แล้ว กิจกรรม <coughs> มันน่าจะมีให้แล้ว แต่เดี๋ยวทำไม skill ถังเฮาคือ มีน้อยจังวะ มีแค่4 skill เอง เดี๋ยวค่อยรีวิวตามหลังแล้วกัน เพราะ ผมช่วงนี้แบบติดงานเดี๋ยวจะมารีวิวแบบ ตัวละครที่แบบ Double S ที่ผมได้มา ก็คือจะมีอาอิน แล้วก็ถังเฮาส่วนตัวอื่นอ่ะ ก็น่าจะเห็น กันหมดแล้วแหละ เพราะว่าการตีลีกอะไรของผมที่อัดคลิปไปอ่ะก็น่าจะเห็นกันแล้ว ก็ ประมาณนี้สำหรับในเดือนนี้นะ ส่วนโค้ด เดี๋ยวรอดูก่อนนะ เดี๋ยวจะไปลอง หาดูสำหรับโค้ดของเกม Soul Land น่าจะมีน้อยแหละ ก็ ถ้าได้โค้ดมาก็จะทิ้งไว้ ใต้คอมเมนต์นะในคลิปนี้เลยแหละคลิปนี้เลย หลังจากอัดคลิปนี้แล้วเสร็จลงคลิปนี้ปล่อยไป ผมก็จะไปหาไอ้โค้ดมาลองใส่ ตอนอัดอาจจะไม่เห็นที่ผมใส่ แต่ ผมจะใส่เป็นนอกรอบถ้าได้ยังไงเราก็จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ ส่วนกิจกรรมอื่นก็ยังไม่มานะน่าจะมาแค่นี้สำหรับ ในต้นเดือนนี้ ส่วน กลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนอ่ะ จะมาอีกแน่นอนแต่เราดูว่าจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบไหน บางทีอาจจะเป็นอาวุธใหม่เข้ามาหรืออะไรยังไงก็ต้องรอดูกันไป ก็เอาเป็นว่าก็ จบไปเพียงแค่นี้แหละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อย ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปละอัดแบบแป๊บเดียวอ่ะ แบบจะ มันไม่ค่อยว่างพูดง่ายๆมันไม่ค่อยว่างอัดคลิปได้แค่นิดเดียวก็ต้องขอโทษด้วยกันนะเดี๋ยวจะทยอยอัดคลิปแล้วลงมาให้ไปละบาย